สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้เอียงพาพี่น้องมากินอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ ตับหวานค่ะพี่น้องผู้ใดก็มักเนาะ อันนี้ตับหวานหมูเด้อค่ะพี่น้องสุกแล้ว มากินแซ่บๆนำกันนำเอียงค่ะพี่น้อง อ่า กินกับพริกโดดลูกโดดบ้านเฮาค่ะ เข้ากันคักค่ะพี่น้อง เผ็ดๆเนาะ แกล้มลูกโดด ปรุงแบบอาหารบ้านเฮาค่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ผู้ใดสิมากินนำสาววานรก็มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะเวลาเก่าเวลาเดิมก่อนจะไปเฮ็ดงานของสาววานรนะคะพี่น้องมื้อนี้เอียงพาพี่น้องมากินตับหวานค่ะพี่น้องเอียงเคยเฮ็ดคลิปวิดีโอลงนะคะแต่ว่ามื้อนี้เอียงบ่ได้ให้วิธีเฮ็ดนะคะที่คลิปที่ผ่านมาเอียงเคยเฮ็ดวิดีโอลงมื้อนี้มากินข้าวนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องตับหวานเนาะ ตับหวานอันเอียงไปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะเมื่อวานพอได้พอดีได้ตับสดเนาะตับหมูค่ะพี่น้อง สุกเด้อค่ะตับหวาน เอียงมาเฮ็ดแล้วก็ ผักข้างเคียงเฮาก็สิมีอันพริก พริกหลอค่ะพริกแกมผักบุ้งจากสวนเฮาค่ะผักบุ้งผักบุ้งแดง อ่าแรดีดนะคะมะเขือแหน่อัน หอมแดงค่ะผักแพรวแหน่โหระพาแหน่พี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องก่อนสิกินนำกันแซ่บๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรเด้อค่ะพี่น้องฮักกันน้อยๆค่ะแต่ฮักกันไปโดนๆสาววานรก็ฝากช่องเนี่ยค่ะพี่น้องสามารถติดตามในสามช่องทางนะคะทั้งเพจ Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะคะพี่น้องสามารถรับชมในสามช่องทางเอียงเอียงอ่าอัพเวลาเดียวกันเลยค่ะพี่น้องจังใดเอียงก็ขอขอบคุณ อืม ค่ะพี่น้อง อืม ที่จากสวนเฮาค่ะ เอียงขอโทษผู้เพิ่นบ่กินอัน ตับหวานเนาะกินตับหมู อืม เผ็ดด้วยค่ะเพื่อน อืม มาพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งลาวทั่วโลกค่ะ ผักก็มาเป็นสวนคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้อากาศเยอรมันบ่ค่ะ เริ่มเย็นนะคะ แต่ก็อยู่ที่ยี่สิบถึงยี่สิบห้าองศา อารมณ์ดี นะคะ มีพี่น้องทางไทยเพิ่นถามมา <coughs> เอฟ ซี ทางไหนยังก็จำบ่ได้ อ่าเพิ่นถามมาว่านี่คือลูกหยังอันนี้คืออัน ลูกแรดดีดค่ะพี่น้อง เป็น เป็นหัวไชเท้าของฝรั่ง นะคะ อืม อยู่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ขายเลยค่ะลูกแรดดีดเนี่ย ยังเห็นเขาเจ้าขายตามห้าง เห็นบางเพจเพิ่นเอามากินค่ะ ยังคิดว่าเขาเจ้าขายตามห้างก็มีค่ะ อืม มาพี่น้องพริกรอ อืม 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 ใช่ได้ค่ะ ถือว่าเผ็ดอยู่ปีนี้ น้องเขากับบ้ายแล้ว อืม แค่พี่น้องคนที่โดน เป็นคนมากินตับหวาน <coughs> อันพี่น้องมันถามมาว่า อัน สาววานรมาเฮ็ดคลิปอาหารว่าเฮ็ดคือเก่าพี่น้องแต่ว่า มื้อใดที่แบบว่าเอียงเฮ็ดแบบว่ากับข้าวบ่ได้ฟ้าวแหน่เนาะ คือว่าเราก็มีงานประจำนำนะพี่น้อง มักค่ะตับหวาน กลับเมืองไทยต้องกิน อันนี้ยังไปซื้อสดๆเพิ่นมาเลยค่ะ แบบว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นแพ็คขายค่ะเฮาบอกว่า เฮาจะเอาจักกำจักกำเพิ่นก็สิตักให้เลยค่ะ มาค่ะ อืม เทคนิคของสาววานรคือเอามาล้าง ล้างแป้งมันนี่คราบเลือดมันออกกันเด้อค่ะจั่งเฮ็ดให้กิน อัน ถ้ากินบ่ผิดบ่สุภาพผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อืม พริกใส่ได้ค่ะ พริกจากสวนมากๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปเอียงจนจบเนาะจังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องถ้าเอียงกินบ่ผิดถ้าเอียงกินผิดพลาดบ่สุภาพประการใดเอียงก็ขอขอขอโทษขออภัยนะพี่น้อง
ขอบคุณสาววานร
นะคะแล้วมาเบิ่งคลิปหน้าว่าเอียงสิพาพี่น้องกินหยังนะคะมากินนำข้าวนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องมาค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย